ครับสวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้เราจะมาดู ปิดตาหลวงพ่อแก้ววัดเครือวัน องค์สวยๆ หลังเรียบปิดตาหลังเรียบพิมพ์กลาง นะเนื้อแกร่งเป็นเนื้อผงคุกรัก จะให้ดูเนื้อมวลสารไม่มีพิมพ์ทรงอยู่ประมาณนี้ไม่มีตำหนิอะไรให้ดูมากมายเพื่อนๆส่วนใหญ่ที่เขาจะดูกันเขาจะดูเนื้อความ แกร่งความเหี่ยวของเนื้อพระ จะมีความเก่าเราต้องดูความเก่าพระจะเป็น พิมพ์บางเป็นพิมพ์กด พิมพ์หน้าด้านเดียวหลังนี่จะใช้มือกด ที่เขาว่าพระหลวงพ่อแก้วจะต้องมีซาวเบ้า นะลักษณะอย่างเงี้ยหัวมนเจนขอบแม่พิมพ์เนี่ยมีซาวเบ้าที่หู เป็น มือพระหัตถ์สองข้างนี่จะเข้ามาปิดหน้า ให้ดูชัดๆ และที่เขาดูกันก็ไม่มีอะไรดูที่แขนซ้ายนะเพื่อนๆแขนซ้ายตรงเนี้ย แขนข้างซ้ายขององค์พระ ข้างๆจะมีติ่งให้เห็นอยู่นะฮะติ่งที่แขนซ้ายติ่งเนื้อเกินที่เขาดูกัน ที่เซียนเขาดูกันนะครับให้ดูครับตรงนี้นะเพื่อนๆเนี่ยติ่ง ที่เขาดูกันก็อยู่ประมาณนี้ แต่ จริงๆต้องดูเนื้อต้องเก่า เป็นเนื้อมวลสารที่เก่ามากเนื้อผงคุกลักแกร่งเนื้อแกร่ง ก็คิดว่าเหล็กนี่จิ้มแทบไม่เข้าเลยนะ ขูดเสียงดังแกลดแกลดเลย นะให้เพื่อนๆดูเนี่ยจะไม่ค่อยชัดเท่าไหร่ให้เพื่อนๆ ดูที่ทางด้านซ้ายองค์พระ จะมีตำหนิให้เห็นอยู่เป็นเนื้อเกินที่เขาดูกันแล้วเขาก็จะดูเนื้อ พระองค์นี้สวย สวยมากเลยครับผมได้มาพระองค์นี้ จะเป็นหลังเรียบไม่ใช่หลังแบบนะฮะเป็นหลังเรียบ ก็ดูได้ประมาณนี้เพื่อนๆ ถ้าเพื่อนๆไปเจอก็ลองหยิบขึ้นมาส่องจับดูส่องดูเนื้อจะแกร่ง ครับขอให้เพื่อนๆโชคดีนะครับเป็นพระที่มีพุทธคุณสูงยิ่งหลวงพ่อแก้ววัดเครือวันขึ้นชื่อเรื่องปิดตามหานิ พุทธคุณ สูง ครับ โอเคครับเพื่อนๆโชคดีครับ